พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการทำงานของทางรัฐสภานะครับซึ่งวันนี้ทางประธานสภาผู้แทนราษฎร และก็รองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับมีการรับรองนะครับประธานวุฒิสภาสมาพันธรัฐสวิสครับ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยนายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 ให้การรับรองนายอเล็กคูเพรสนะครับประธานวุฒิสภาสมาพันธรัฐรัฐสวิสนะครับและก็คณะในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของวุฒิสภา ระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ โดยนายอเล็กได้กล่าวว่าไทยและก็สวิสเป็นคู่ค้าที่ดีต่อกันมาโดยตลอดนะครับแม้ว่ารัฐสวิสเองจะเป็นประเทศเล็กๆ แต่ก็จะเป็นคู่ค้าสำคัญทางฝั่งยุโรปของประเทศไทย และไทยก็เป็นคู่ค้าสำคัญของสวิสในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยที่ผ่านมาครับมีประชาชนของสวิสได้เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากกว่า 200,000 คน แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งสองประเทศให้เดินหน้าต่อไปได้ ขณะเดียวกันครับการจัดตั้งกลุ่มมิตรภาพสมาชิกรัฐสภาระหว่างกันเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ของสองประเทศ โดยมีการมุ่งเน้นให้มีการส่งเสริมความสัมพันธ์ด้านการเมืองและเศรษฐกิจระหว่างกันเป็นมากขึ้น ด้านประธานสภาผู้แทนราษฎรครับได้มีการกล่าวว่ารู้สึกดีใจและก็ภูมิใจที่ชาวสวิสนะครับให้ความเชื่อมั่นในประเทศไทย และก็เข้ามาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากกว่า 10,000 คน ซึ่งคนไทยเองก็ยินดีต้อนรับชาวสวิสทุกคน และก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพที่ดี ในการให้ความร่วมมือในทุกๆด้าน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นตลอดไป ส่วนหนึ่งของความรู้สึกที่ดีนะครับก็เกิดจากพระมหากษัตริย์ไทยสองพระองค์ เคยได้เดินทางไปอยู่ในประเทศสวิสนะครับซึ่งทำให้คนไทยรักประเทศสวิสเหมือนบ้านหลังที่สองของความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนาน และก็มีการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับหลายบริบทด้วยกันทั้งสองประเทศ ทั้งทางเศรษฐกิจและก็การเมือง สิ่งแวดล้อมของทั้งสองประเทศ ประธานสภาผู้แทนราษฎร และก็ประธานวุฒิสภา สมาพันธรัฐรัฐสวิสนะครับก็เห็นความสอดคล้องกันว่าควรที่จะได้รับการส่งเสริมโดยฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ นอกจากนี้เองนายอเล็กเอง แล้วก็คณะได้ยังเข้าพบนายนิกรจำนงประธานกลุ่มมิตรภาพสมาชิก รัฐสภาไทยสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็คณะสมาชิกกลุ่มมิตรภาพ แล้วก็นางพิกุลแก้วไก่เลิกสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศของทางวุฒิสภา พร้อมกับความขอบคุณที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี แม้จะอยู่ในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ขณะเดียวกันครับยังได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นการเมือง และการทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติของทั้งสองประเทศ ซึ่งที่สมาพันธ์รัฐสวิสเองก็มีสส 46 คน ซึ่งมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดพร้อมกล่าวถึงสถานการณ์ทางการเมืองของไทย ที่มีกลุ่มเด็กและเยาวชน โดยระบุว่าเป็นความเข้มแข็งของทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย ที่มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ด้านนายนิกรเองก็ได้กล่าวถึงการดำเนินงานของกลุ่มมิตรภาพที่ตั้งขึ้นโดยปราศจากคำจำกัดความว่าเป็นพรรคฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาลหรือวุฒิสภา แต่ทุกคนทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศ ขณะเดียวกันครับยังได้มีการกล่าวถึงคดีนักท่องเที่ยวชาวสวิสที่ถูกฆาตกรรมที่จังหวัดภูเก็ต พร้อมทั้งแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และก็มีการจะพยายามที่ไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกกับนักท่องเที่ยวประเทศใดอีก ทั้งนี้ครับภายหลังจากการเยี่ยมคารวะของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 ได้มีการนำประธานวุฒิสภาสมาพันธรัฐสวิสและก็คณะนะครับเข้าพบแล้วก็มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 เป็นพิเศษที่ห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งถือเป็นครั้งแรกครับของการประชุมในครั้งนี้ที่มีผู้นำต่างประเทศเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติครับ